สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเข้าสู่นัดที่ 26 นะครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับจะเตะกันในคืนวัน พฤหัสบดีนะครับที่ 12 กุมภาพันธ์เวลาตี 3หรือตรงกับวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยที่สนาม Gtech Community Stadium บ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับฝากทุกท่านหน่อยนะครับอยากได้ 20,000 sub นะก่อนจบฤดูกาลนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดี เราไปเริ่มกันที่ความพร้อมนะครับของทางฝั่งเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดก่อนละกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยฤดูกาลนี้ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่โอเคนะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับไม่ดีไม่แย่นะครับแล้วก็ยังอยู่ในลำดับที่กลางตารางนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นนะครับเล็กน้อยนะสำหรับการไปฟุตบอลทั่วยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับล่าสุดนะครับบุกคว้าชัยเหนือนิวคาสเซิล 3-2 นะครับในเกมสุดดราม่าที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับโดยดังโกโอตาร่านะครับเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยนะครับหลังเกมเต็มไปด้วยการตัดสินจาก VAR ที่พลิกไปพลิกมานั่นเองนะครับภาพรวมนะครับแม้จะเกือบได้จุดโทษตั้งแต่นาทีที่ 2จากจังหวะที่ ลุยส์พอตเตอร์ถูกดึงนะครับแต่ทีมของเคียนดูก็ต้องรอจนเสียประตูก่อนจากลูกโหม่งของสเวนบอตแมนนะครับอย่างไรก็ตามเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่เสียขวัญนะครับที่เสมอได้จากวิตาลียาเนลนะครับที่โหม่งจากลูกเปิดสุดสวยของอูอัตตารานะครับจุดเป็นสำคัญเกิดขึ้นนะครับเมื่อ VAR ช่วยเบรนท์ฟอร์ดได้จุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลก่อนที่อีกอร์เดโกจะสังหารไม่พลาดนะครับเป็นประตูที่ 17 ของเขาเนี่ยในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับโอ้โหฟอร์มร้อนแรงทีเดียวนะครับแม้จะถูกตีเสมอนะครับในครึ่งหลังจากจุดโทษของบรูโน่กิมาไลเช่นกันแต่เบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ถอยนะได้รับรางวัลจากความกล้าเมื่อโอตาร่าในกระชากบอลเข้าเขตโทษก่อนยิงลอดขานิกโป๊ปเป็นประตูชัยสุดสำคัญนะครับชัยชนะนัดนี้นะครับส่งเบรนท์ฟอร์ดขึ้นมารั้งอันดับ 7 ของตารางนะครับมีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลและตอกย้ำว่าฤดูกาลนี้คือหนึ่งในซีซั่นที่ที่สุดของสโมสรด้วยนะครับแม้ว่าจะมีการเสียตัวผู้เล่นออกไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะทำอันดับด้วยนะครับกึ๋นของคีแอนดรูแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับและที่สำคัญคือการซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาด้วยนะครับถือว่าโอ้โหมันค่อนข้างลงล็อกลงตัวนะครับอีกอร์เตโก้ที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับจอร์แดน เฮนเดอร์สันที่มาช่วยคุมแดนกลางนะครับคีแอนดรูที่รู้นะครับเรื่องของวัฒนธรรมสโมสรนะครับรู้ถึงนะครับนักเตะเนี่ยใช้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับด้วยความที่เป็นสตาฟมาก่อนนะครับก็มันผสมผสานลงตัวพอดีเลยนะครับคีแอนดรูเฮดโค้ชของเบรนท์ฟอร์ดให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports นะครับบอกว่ามันยากเหมือนกันนะที่จะสรุปทุกอย่างออกมาให้ครบถ้วนเกมนี้นะครับเกมกับนิวคาสเซิลเนี่ยเต็มไปด้วยดราม่าเต็มไปด้วยการตัดสินหลายอย่างเมื่อออกมาในทิศทางใดทิศทางหนึ่งแต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้คือความภาคภูมิใจอย่างมากในระดับการเล่นคาแรคเตอร์และจิตใจของลูกทีมไม่ว่าจะเจออะไรโยนใส่เข้ามาเนี่ยเรารับมือกับมันได้ทั้งหมดและมันก็เป็นสิ่งจำเป็นมากเมื่อคุณต้องการมาเล่นในสนามแบบนี้ เมื่อคุณมาเยือนที่นี่นะครับที่บ้านของนิวคาสเซิลเนี่ยคุณจะรู้ทันทีว่าเกมจะออกมารูปแบบไหนเมื่อแฟนบอลเริ่มส่งเสียงคุณต้องมีสมาธินะต้องแสดงบุคลิกต้องการเล่นกับบอลและต้องดุดันเมื่อไม่มีบอลซึ่งนักเตะของเราเนี่ยทำสิ่งนั้นได้ดีมากๆเลยทีเดียวเราตามหลัง1ประตูก็จริงแต่กลับมาแซงนำได้จากนั้นเกมก็มาอยู่ที่ 2-2 จากการตัดสินจุดโทษหลังจากนั้นเนี่ยเราเดินหน้าต่อเป็นสิ่งที่ผมต้องการให้ลูกทีมทำและเราก็สามารถทำได้โชคดีในท้ายที่สุดนั่นเอง และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับใน ส่วนของคริสเอนดูนะครับแล้วภาพรวมก่อนเจออาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลกันบ้างนะครับทีมเยือนนะครับใครก็ตามที่เห็นสกอร์เอาอาร์เซนอลชนะซันเดอร์แลนด์ 3-0 เนี่ยคงคาดหวังว่าอาร์เซนอลจะเก็บชัยชนะได้สบายๆแต่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับภาพรวมเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดซันเดอร์แลนด์ตั้งรับและสวนกลับได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าซันเดอร์แลนด์เป็นทีมหนึ่งที่เล่นเกมเยือนไม่ดีนะก็ไม่ชนะเกมเยือนในลีกมา 7 นัดนะครับแล้วก็ พอมาเยือนอาร์เซนอลเนี่ยพวกเขารู้นะครับว่าต้องจำกัดโอกาสของอาร์เซนอลอย่างไรนะครับแต่โชคดีว่าอาร์เซนอลใช้เรื่องของขุมกำลังนะครับของตัวเองเนี่ยที่มีขนาดใหญ่นะขนาดกว้างแล้วก็สามารถลงทดแทนกันได้เนี่ยนะครับสามารถเอาชนะไปได้3-0นะครับภาพรวมเนี่ยนะครับอาร์เซนอลได้3ประตูนะครับเมื่อซูเบเบนี่ซัดบอลจากหน้าเขตโทษโค้งเสียบเสาด้านในนะครับนาทีที่42นะครับช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับครึ่งหลังนะครับทางมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยส่งวิกเตอร์โยเคเรสและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ลงสนามนะครับและได้ผลนะครับทำให้ได้2ประตูนะครับจากทางโยเคเรสด้วยยิงจ่อๆเข้าไปไม่พลาดนะครับหลังรับบอลจากฮาแวร์ตนะครับเป็นประตูที่2ในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันก่อนจะปิดท้ายด้วยประตูที่3ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับส่งให้อาร์เซนอลเนี่ยนำห่าง6คะแนนนะครับก่อนนะที่นำห่างถึง9คะแนนนะครับก่อนที่ทางซิตี้จะลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ หลังจบเกมนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับเสียงเพลง We Are the Top of the League ดังก้องนะครับทั่วสนามจากแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับหากซิตี้ไม่ชนะลิเวอร์พูลนะครับแต่เรารู้ผลกันแล้วเนาะว่าซิตี้ก็บุกไปชนะลิเวอร์พูลได้ 2-1 นะครับก็ทำให้นะครับตอนนี้คะแนนยังนำอยู่ที่6คะแนนเท่าเดิมนะครับนั่นนี่ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าอาร์เซนอลนะครับชนะกลุ่มความได้เปรียบแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องดูผลซิตี้ในแมตช์นะครับที่จะลงเล่นก่อนด้วยนะครับนี่คือวันพุธนะ ภาพรวมไปแล้วนะครับอาร์เตต้าเนี่ยให้สัมภาษณ์นะหลังจบเกมที่เอาชนะซันเดอร์แลนด์นะครับบอกว่าชื่นชมลูกทีมนะที่นะครับ สามารถจะทำให้ทีมนั้นครองความได้เปรียบนะครับถึง9คะแนนในตารางพรีเมียร์ลีกด้วย อาร์เตต้าบอกว่าซันเดอร์แลนด์เป็นทีมที่ดีมากและทำให้คุณเล่นได้ยากจริงๆพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งใช้ร่างกายที่สูงใหญ่เล่นตรงไปตรงมามีระบบระเบียบที่ดีมากๆเกมนี้เลยยืดเยื้อเราแทบไม่เสียโอกาสเลยนะนอกจากจังหวะแรกที่ดาบิด รายาพยายามจะรับบอลซึ่งผมคิดว่าเป็นฟาวล์นอกนั้นแทบไม่มีอะไรคุณไม่สามารถคุมเกมได้ทุกพื้นที่เพราะเขาเก่งในการตัดบอลและสู้จนถึงนาทีสุดท้ายวันนี้คือช่วงเวลาที่เราต้องมีความสุขนะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีมากตั้งแต่เกมกับลีดส์และตอบสนองของทีมผมมีความสุขมากจริงๆฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลเนี่ยยิงได้9ประตูจากผู้เล่นสำรองในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดในลีกด้วยและโยเคเรสมองว่านี่คือสัญญาณที่ดี ผลการแข่งขันมันบอกทุกอย่างแต่ซันเดอร์แลนด์เป็นทีมที่ดีมากพวกเขาได้แข็งแกร่งเล่นลูกกลางอากาศดีเกมนี้มันต้องสู้กันเมื่อคุณยิงได้3ประตูมันคือผลลัพธ์ที่ดีนั่นเองแม้เราจะมีผลการแข่งขันที่ดีในช่วงหลังแต่ทุกเกมมันยากเสมอเราต้องพร้อมในทุกด้านเพื่อคว้าชัยชนะในเกมต่อไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ภาพรวมนะครับของทางอาร์เซนอลนะครับในแมตช์ล่าสุดนะก่อนที่จะเจอกับ ทางเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับก็ถือเป็นลอนดอนดาร์บี้ด้วยนะ เราไปดูนักเตะที่มีการบาดเจ็บของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับในส่วนของ อาร์เซนอลนะครับก็มี 2 คนนะอาร์เซนอลมี 4 คนมาเดลเดกาดแม็กซ์ดาวแมนนะครับเมเกลโมโนและบูโยซาก้า2 คนในเป็นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ head to head ที่น่าสนใจของทั้ง 2 ทีมนะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับทั้งหมด 23 นัดนะครับก็เป็นอาร์เซนอลชนะ 11 นะครับเสมอกันไป 6 แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะได้ 6 ครั้งนะครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะอาร์เซนอลล่าสุดนะครับในบ้านตัวเองเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายปี 2021 นะครับล่าสุดเจอกันในลีกเมื่อเดือนธันวาคมที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลชนะไป 2-0 นะครับ5นัดหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดชนะ 3 แพ้ 2 อาร์เซนอล5นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 นะครับอาร์เซนอลไม่แพ้เบรนท์ฟอร์ด5นัดหลังสุดที่เจอกันอาร์เซนอลชนะติดต่อกัน 4 นัดหลังสุดอาร์เซนอลไม่แพ้เกมเยือน 8 นัดติดต่อกันเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้าน 12 นัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้ 3 นัดอาร์เซนอลเล่นเป็นทีมเยือน 12 นัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้ 2 นัดนะครับอีกอร์เตียโกยิงให้เบรนท์ฟอร์ดเยอะสุด 17 ประตูวิกเตอร์เยเคเรสยิงให้อาร์เซนอลเยอะสุด 8 ประตูนะครับวิตาลียาเนลแอสซิสต์ให้เบรนท์ฟอร์ดเยอะสุด 4 ลูกนะครับและโดทซาแอสซิสต์ให้อาร์เซนอลเยอะสุด 5 ลูกนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยยิงประตูได้อย่างน้อย 1 ลูก6นัดติดต่อกัน ถ้าเบรนท์ฟอร์ดยิงนำก่อน 1-0 ในบ้านนะครับโอกาสชนะ 70%ถ้าอาร์เซนอลยิงนำก่อน 1-0 ในการเป็นทีมเยือนโอกาสชนะ 94%ทั้ง 2 ทีมชนะในลีกมาทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลเก็บคลีนชีทได้ 3 นัดติดต่อกันเบรนท์ฟอร์ดมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 1.85 ประตูต่อนัดอาร์เซนอลมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 2.07 ประตูต่อนัดนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นอีกอร์เตียโก้กองหน้าชาวบราซิลวัย 24 ปีนัดที่แล้วยิงอีก 1 ประตูตอนนี้นำเป็นดาวซัลโวของทีมจากการลงเล่น 26 นัดทุกรายการ 18 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์มักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอนะครับโดยเฉพาะจังหวะ second ball หรือบอลคลุกคลิกในเขตโทษนะครับคือเขาเป็นอันดับหนึ่งในลีกนะด้านการสัมผัสบอลในจังหวะเหล่านี้ด้วยนะครับเจอกับอาร์เซนอลมาแล้ว 1 ครั้งยังยิงประตูไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โหมีปัญหาสำหรับอาร์เซนอลแน่นอนในแมตช์นี้นะครับอาร์เซนอลเป็นวิเตอร์เยคเรสนะครับอันนี้น่าจะได้สลับลงเป็นตัวจริงบ้างนะครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย 27 ปี ฟอร์มร้อนแรง 6 นัดหลังสุดยิง 5 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นำเป็นดาวซัลโวของทีมตอนนี้นะครับ 32 นัดทุกรายการยิง 13 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในช่วงแรกของการปรับตัวนะครับถูกวิจารณ์เรื่องความสม่ำเสมอ แต่ว่าตั้งแต่เปิดปี 2026 มาเนี่ยเริ่มกลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้งนะครับสถิติในการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเจอมา 3 ครั้งยิงประตูไม่ได้นะครับ เราไปดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับ เริ่มกันทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยฟาบิโอ คาร์วัลโย อันโตนี มิลัมโบ และจอร์ด ดาซิลวานะครับ ต้องพักยาวจากการบาดเจ็บหัวเข่าขณะที่แนวรุกคนสำคัญนะครับ เควิน ชเดอร์ติดโทษแบนนะครับ หลังถูกไล่ออกในเกมชนะแอสตันวิลล่า มิเคล ดอสการ์ดหายจากอาการบาดเจ็บเข่าเล็กน้อยนะครับ และเป็นตัวสำรองนะที่แล้วนัดนี้น่าจะได้สลับเป็นตัวจริงบ้าง ในแนวรุกนะครับ น่าจะยังใช้นันโกออตาร่ายิง 2 ประตูนะครับนัดล่าสุดยึดตัวจริงทางฝั่งขวานะครับ แล้วก็อีกอร์เตียโก้เป็นหน้าเป้านะครับ แล้วก็นัดนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับเควินเคลเลเฮอร์นะครับกองหลังสี่คนแบ็คขวาไมเคิลคาโยเดเซนเตอร์ฮาฟใช้คริสโตเฟอร์ไอเยอร์ยืนคู่กับเชฟฟาเดนเบิร์กนะครับแบ็คซ้ายเป็นริโก้เฮนรี่นะครับกลางรับ 2 คนจอแดนเฮเดอร์สันยืนคู่กับวิทาลียาเนลตัวรุก 3 คนทางขวาดันโกโออตาลาตรงกลางมิคาเอลดัมสการ์นะครับแล้วก็ทางซ้ายเป็นคีลูอิสพอสเตอร์หน้าตัวเป้าเป็นอีกอติอาโกนะครับ ไปกันทางฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมิเกลเมริโนนะครับพักยาว 4 เดือนนะครับเพิ่งผ่าตัดเสร็จ ขณะที่อาการบาดเจ็บสะโพกของซาก้าเกิดขึ้นระหว่างการวอร์มอัพที่เอโรโดสน่าจะยังไม่หายทันสุดสัปดาห์นี้ มาร์ตินโอเดการ์ดเป็นอีกรายที่ยังพลาด 2 เกมหลังสุดนะครับแต่อาร์เตต้ายังคงมีความหวังว่ากัปตันทีมของเขาเนี่ยจะฟื้นจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อยลงมาเล่นได้อย่างน้อยๆนะครับก็ทันเกมวันเสาร์นะครับแม็กซ์ดาวแมนเจ็บข้อเท้า น่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในเร็ววันนะครับคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเล็กน้อยนะครับอาร์เซนอลมีนักเตะเยอะนะครับสลับกันลงได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็วิกเตอร์เยโคเรสน่าจะยืนหน้าเป้านะครับ ในส่วนของระบบนะครับ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งดาบิดลายากองหลังสี่คนแบ็คขวาจูเลียนทิมเบอร์เซนเตอร์ฮาฟ2คนวิลเลียมชาลีบายืนคู่กับกาเบรียลมากันเยสเหมือนเดิมนะครับแบ็คซ้ายริคาโดคาลาฟิออลี่ กลาง 3 คนดิแคนไรท์มาตินซูเบเมดี้และเอเบริชีเอเซ่นะครับข้างหน้า 3 คนทางขวาเนี่ยใช้โนนี่มาดูเอเก้นะครับหน้าเป้าวิกเตอร์เยโคเรสนะครับแล้วก็ทางซ้ายเป็นเลอันโดทอสซานะครับนัดนี้นะครับด้วยฟอร์มที่ดีทั้งคู่นะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยหวังจะต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้นะครับที่เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านก็ดีนะครับแล้วช่วงหลังก็มีทีเด็ดนะครับเกมแดนกลางเหนียวแน่นนะครับน่าจะสู้กันสนุกนัดนี้นะครับอาร์เซนอลไม่แพ้นะครับอาจจะบุกมาชนะ 3-2 หรือเสมอกันไปแบบสุดมันนะครับ 2-2 ก็เป็นได้นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของน้องเพจไปดูบอลนะครับยังไงในฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดกระดิ่งนะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับอยากได้ 20,000 sub ก่อนจบฤดูกาลนี้นะครับยังไงฝาก Subscribe ติดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
เรียก แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ
เย้
พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ